ค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะกับสูตรเก่าเล่าใหม่ สูตรคำนวณนี้คือสูตรคำนวณของหลักหน่วยบน อันนี้จะเป็นหน่วยบนเขาเรียกว่าหน่วยบนของใหม่สำหรับงวดที่แล้ว งวดนี้ก็จะเป็นสูตรหน่วยบนเก่านะ 16 กันยายน ปีพุทธศักราช 2567 สูตรที่เราลงเนี่ยมันก็จะมีวิ่งหลัก วิ่งแต่ละหลัก หลักละ 1 ตัวนะ110 หน่วยบน 10 หน่วยล่าง แล้วก็มีหลักละ 3 ตัวนี้เท่านั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยสำหรับแผนกบนสำหรับงวดที่แล้วที่เป็น 3 ตัว เราผิดที่หลักร้อยนะคะ หลักร้อยไม่มีเลข 6 หลักร้อยมีแค่เลข 0 ดังนั้นนะหลัก 10 เราลงไปแล้วใช่ไหม อันนี้คือหลักหน่วย ผลรางวัลของเขาเนี่ยงวดที่แล้วเนี่ยสำหรับ 3 ตัวบนนะคะ เขาออก 606 นะคะ แล้วก็ 94 ดังนั้นเนี่ยเลข 6 เขาก็จะมาที่ตำแหน่งหลักหน่วยบน เพราะว่าเป็นสูตรคำนวณหลักหน่วยบน ต่อให้เขามาหลักร้อยเราก็ดูแค่หลักหน่วยบนนะคะ สูตรก็จะเหมือนเดิมก็คือหลักหน่วยบนบวกหลัก10ล่างคูณ2บวกหลักหน่วยล่างคูณ2เท่าบวก1คงที่เท่ากับ x บวก5บวก3อันนี้เดี๋ยวดิฉันขออนุญาตยกมาที่แผ่นชีตใหม่นะ แผ่นชีตใหม่ดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ เราใช้ตำแหน่ง ของหลักหน่วยบนนะคะ บวกกับหลัก10ล่างคูณ2นะคะ2 9 18 บวกกับหลักหน่วยล่างคูณ2 4 2 8 6บวก8ก็ได้14 14บวก8ได้22 22บวก1ได้23ใส่3นะคะ3บวก5ได้8และ8บวก3ได้11ก็จะได้ดังนี้นะ อันนี้ก็คือหน่วยบน เก่า นะคะ16 กันยายน 2567ก็เป็นเพียงแค่แนวทางทางการวิเคราะห์เท่านั้นนะ เดี๋ยวจดสูตรนะคะ หน่วยบน บวก 10ล่างคูณ2นะคะ บวก หน่วยล่างคูณ2บวก1คงที่ เท่ากับ x บวก5บวก3อันนี้เราก็จะอัดคลิปวิดีโอฝากไว้นะคะซึ่งอันนี้ดิฉันจะทยอยลงสูตรที่เข้าก่อนนะวันละคลิปหรือ2คลิปแล้วแต่กรณีนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ ถ้าเป็นสูตรเก่าเราก็จะไม่ได้ย้อนอดีตสถิติไปมากสำหรับท่านที่มาดูใหม่ อันนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยนะสำหรับสูตรไหนที่เป็นสูตรใหม่ๆ เราก็ถึงจะถอยหลังในการคำนวณให้ ช่วงนี้ จริงๆแล้วก็คือไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ แต่ก็ยังว่างอยู่ จะยุ่งจริงๆก็คือช่วงปลายปี แล้วก็ปีหน้าเป็นต้นไปนะคะ ก็คือมีอะไรหลายอย่างที่จะต้องทำนะ คนเรามันก็มีอะไรหลายอย่างที่จะต้องทำนั่นแหละในชีวิตนะดิฉันก็บอกคุณคร่าวๆนิดนึงก็ว่า ช่วงนี้ก็จะมี plan เนาะมันก็จะมีการก่อสร้างอะไรบางอย่างก็จะให้เขาเช่าอย่างเงี้ยเป็นต้น ดังนั้นก็ มันก็จะค่อนข้างที่จะยุ่งนะ แต่ว่า อัดคลิปเพียงแค่ 5 นาที 10 นาทีก็มีเวลาอยู่แล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆที่รักที่ชอบแนวทางในการวิเคราะห์เช่นกัน ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มารับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้ แล้วเราค่อยไปดูสมการอื่นๆถัดไป สวัสดีค่ะ